รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1 นายวุฒิศักดิ์ ชาวนาผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ตั้งอยู่ในตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ มีนักเรียนจำนวน 142 คน บุคลากรจำนวน 17 คน การดำเนินงาน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทุกชั้นเรียน ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกชั้นเรียน มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีความเชื่อมโยงกับการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง และใช้กระบวนการ PLC มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และมีการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในการยกระดับคุณภาพการศึกษานำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารบุคคล ด้านบริหารงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุงพัฒนา พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน คือสร้างโอกาส สร้างความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยรูปแบบ PTK Model เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม เป็นนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน โดยมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานและภาระงานบริหาร ที่คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และการบริหารด้านวิชาการ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ให้มีความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการรายงานผลในการใช้นวัตกรรม และนำผลไปปรับปรุง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาทั้ง 3 ส่วน คือ ในระดับสถานศึกษา ระดับสหวิทยาเขต และระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยได้ดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย จนบรรลุเป้าหมายการดำเนินงานในทุกระดับ คิดเป็นร้อยละ 100 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้บริหารสถานศึกษาตามประมวลจริยธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการยกระดับมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามประมวลจริยธรรมตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรม พุทธศักราช 2562 ตามประกาศของสำนักงานกคศ.เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 อย่างเคร่งครัด และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยแต่อย่างใด ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีท่าตูม ครูดีศรีท่าตูม เนื่องในวันครู วันที่ 16 มกราคม 2567 ได้รับรางวัล 10 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 5 เหรียญทองแดง จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ กระบี่เกม ครั้งที่ 43 ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองวิ่งข้ามรั้ว กีฬานักเรียนแห่งชาติระดับภาค เขต 3 รางวัล Best Practice ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เรื่องกิจกรรมกลุ่มสนใจส่งเสริมทักษะงานอาชีพ ระดับดีมาก ได้รับรางวัลการจัดการศึกษาเชิงรุก Active Learning ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ครูเปิดชั้นเรียนจำนวน 10 คน